โอเคครับผมนะสำหรับของแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ใส่ไปครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองไปเดี๋ยวยังไงเราก็มาลองลุ้นดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมก็เป็นนักเตะนะครับกลุ่ม C กลุ่ม D นะครับผมเลวานดอฟสกี้ต้องมาแล้วแหละนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับหรือไม่งั้นก็เอ็มบัปเป้นะ <laughs> ทำไมดูแล้วเหมือนมั่นใจยังวะไปครับผมกดไปครับ ปูวอล์กมาเลยครับผม ธงชาติเฮ้ย โอ้โห ตกใจเลยครับผมโอ้โหคิดว่าเลวานดอฟสกี้ครับ <laughs> โอเคครับเป็นแคทนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วก็ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 20% ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลยแพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,450 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย โอเคครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับโอเคครับก็มาอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนะครับผมนะหรือว่าร้านค้า กิจกรรมหรือว่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในอาทิตย์ที่2ของ กิจกรรมบอลโลกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ยังไงบ้างครับผมมาดูในส่วนของอันแรกที่จะเข้ามาเลยนะครับผมนะสำหรับข่าวสารเนาะก็จะเป็นโปรโมชั่นด่วนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นที่เข้ามาในร้านค้านั่นเองนะครับผม น่าจะมีอะไรมาให้เราเติมอีกแล้วนะครับผม สำหรับตรงนี้ครับก็ได้อัปเดตทางด้านของนักเตะกลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D เข้ามาแล้วนะครับผมนะนี่ครับไอที่รอประธานเอ็มบัปเป้นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ด้วยนะครับแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ข้างในกันบ้างนะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับผมนะว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมไปดูด้านของนักเตะที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นนักเตะของ อ๋อนี่ครับผมนะที่ก็จะเพิ่มมาให้เรากดสุ่มอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของเลวันดอฟสกี้นะแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเนาะโอ้โหขออนุญาตดูค่าพลังของเอ็มบัปเป้ก่อนได้ไหมครับโอ้โห ค่าพลังเอ็มบัปเป้ครับโคตรเฟี้ยวโคตรดีเลยครับผม ค่าพลังครับปีที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมประธานเป้นะโอ้โหน่าเล่นมากครับผมค่าพลังน่าจะเป็นปีกซ้ายที่จี๊ดมากๆเลยนะครับผมสำหรับประธานเอ็มบัปเป้เนาะโอเคครับไปดูค่าพลังของลิโอเนลเมสซี่กันบ้างนะครับผม แต่ว่า stamina นะครับน้อยไปหน่อยนะครับผมสำหรับลิโอเนลเมสซี่เนาะแต่ว่าเท้าทุกอย่างค่าพลังโดยรวมแล้วดูแล้วโอเคอยู่นะครับผมโอ้สำหรับค่าพลังด้านในครับลิโอเนลเมสซี่ครับผมแต่ว่าติดตรงแค่ stamina นะครับผมน้อยไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าแกไปอยู่ทางด้านของตำแหน่งกองกลางแล้วนะครับผมแต่ถ้า stamina ของกองกลางเนี่ยมันไม่ได้เยอะเนาะก็โอ้ยก็น่าจะเป็น สำหรับจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นค่าพลังเนาะแล้วก็จุดด้อยน่าจะเป็นทางด้านของพลังงานเนาะหรือว่า stamina นั่นเองนะครับผมแต่ค่าพลังข้างในอ่ะถือว่าดีมากๆนะครับผมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับผมว่าเป็นอะไรที่ต้องขายดีมากแน่ๆเลยครับผมเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นของเลวันดอฟสกี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ขายดีมากๆเนาะแล้วก็เป็นนักเตะที่ทุกคนชอบเป็นนักเตะกองหน้าที่แบบว่าโอ้โหทีมทุกทีมต้องมีนะครับผมนะสำหรับค่าพลังข้างในนะครับโอ้โหเลวันดอฟสกี้ครับค่าพลังครับโคตรดีครับผมโอ้โหไม่รู้ว่าจะจุดเด่นตรงไหนเลยครับก็วอลเล่นะครับผมที่เด่นๆเลยนะครับค่าพลัง130ครับไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมก็เป็นเลวันดอฟสกี้นะครับการทำประตูนะครับผมจบสกอร์คมยิงแรงนะครับผมแล้วก็มีการโหม่งบอลด้วยครับโหแข็งแกร่งครับก้าวร้าวด้วยครับโอ้โหไม่ว่าจะยิงเองนะครับผมแล้วก็คมแน่นอนครับผมประมาณนี้ครับ สำหรับแลกเปลี่ยนนะครับก็มาให้เราแลกอีกแล้วนะครับผมสำหรับค่าพลัง100นะครับผมรอบนี้เข้ามา2รอบนี้เข้ามา2เลยทุกคนมีทั้งกลุ่ม A กลุ่ม B เลยครับผมเนี่ยแหละนะครับผมที่ผมให้ทุกคนนะครับไปหานักเตะเก็บไว้นั่นเองนะครับก็คือเนี่ยแหละที่อยากจะให้เอามาแลกตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เป็นไงล่ะมีมาให้เราแลกอีกแล้วครับผมโอ้โหนักเตะจำเป็นมากครับผมใครที่มีนักเตะอะไรน้อยๆนะครับผมก็ต้องหาเพิ่มนะครับผมนะเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นแต้มก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นโทเค็นก็ดีนะครับผมโอ้โหฮะสำหรับในแลกเปลี่ยนนี้นะครับผมน่าสนใจมากครับน่าสนใจมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปหานักเตะเอามาแลกกันด้วยนะครับทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ครับมีมาให้เราแลกถึง2กรุ๊ปเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับ โอเคครับมาดูทางด้านของ part กันบ้างครับ ตอนนี้ก็เป็น part ของกองกลางนะครับมีเวลา49วันนะครับ49วันอันนี้น่าจะรวมอ๋ออันนี้49วันอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเวลามันตามวันปกติเนาะโอ้ยครับก็จะเป็นทางด้านของกองกลางนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับสำหรับข้างในนี้ก็จะเป็นนักเตะกองกลางทั้งหมดเลยเนาะประมาณนี้ครับผมเป็นกองกลางทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวส่องค่าพลังนักเตะคนนี้กันดูบ้างนะครับผมโอ้โหครับ4ดาวด้วยครับโอ้โหราคาครับ32ล้านนะครับผมน่าซื้อน่าสนใจมากครับน่าสนใจมากครับสำหรับนักเตะคนนี้ฮะโอ้ work rate ดีด้วยทุกคนแบบสูงๆเลยครับผมโอ้โหดีนะที่ยังไม่ได้จัดกองกลางเลยอ่ะโอเคเลยครับสำหรับกองกลางคนนี้ครับเอาครับเอาครับน่าเล่นมากครับผมมีความเร็วมีความเร็วครับความเร็วโอเคความเร็วถือว่าโอเคนะครับหรือว่า การทำประตูการยิงมีนะครับส่งใกล้ส่งไกลมีนะครับผมแล้วก็ มีการอ่านเกมดีนะครับผมเปิดบอลได้มีการอ่านเกมดีนะครับมีเส้นโค้งด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับค่าพลังเกมรับนะครับโอ้ถือว่าดีเลยครับผมแล้วก็ ทางด้านของเกมรุกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เกมรับโอเคเลยครับผมจะเน้นเป็นทางด้านของกองกลางตัวรับเนาะแต่ว่ามี work rate ที่ดีด้วยนะครับผมนะขึ้นสูงลงสูงนะครับโอเคเลยครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ฮะโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับผมสำหรับใครที่จะทำทางด้านของฝรั่งเศสนะครับหรือว่าเรอัลมาดริดนะครับผมนะก็นักเตะคนนี้ครับก็ควรที่จะมีนะครับผมนะโอเคครับสำหรับใน part ก็จะมีแต้มมีโทเค็นมาให้เราเก็บเหมือนเดิมครับผมอ่ะก็อันนี้น่าจะใช้ แต้ม pass แบบเดียวกันนะครับกับทางด้านของกองหน้าเดปายนะครับผมก็หาน่าจะได้มาจากที่เดียวกันนะครับผมนะในการเอามาเลื่อนเวล pass นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับผมก็เป็นนักเตะกองกลางสำหรับ part นี้นะครับก็โอเคครับน่าเติมครับน่าเติมนะครับสำหรับกองกลางคนนี้ครับน่าใช้อยู่นะครับผมโอเคครับสำหรับแต้ม pass นะครับผมก็ใช้อันเดียวกันกับเมฟิสเดปายเลยนะครับผมนะก็คือแต้มตรงนี้นะครับผมอยู่ในภารกิจประจำวันนะครับทุกคนถ้าหากว่าจะมาทำนะครับผมก็มาทำตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ยครับผมทำไม่ยากครับทำไม่ยากเมื่อกี้เห็นว่ามีตลาดมีการอัปเดต โอ้รอบนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ flash sale นะครับแต่มันดูแล้วน่าจะเป็นตั๋วเนาะทุกคนคล้ายๆตั๋วเฮ้ยตรงนี้มีให้เราเติมเงินด้วยครับผม35 บาทกับ69ครับแล้วก็มีเวลาระยะเวลาด้วยครับอันนี้จะเป็น7วันแล้วก็28วันนะครับผมสำหรับ35 บาทนะครับโอ้35 บาทถ้าหากว่าอ๋อ มัน35 บาทเนี่ยมันจะได้แค่150 FIFA Point เท่านั้นเองนะครับเท่ากับเราเติมอันนี้2แพ็คเลยนะถ้าหากว่าเราได้ FIFA Point นะครับผมก็ได้ทั้ง2อย่างนี้แน่ๆนะครับผมแต่ว่าไอ้คำว่ารวมนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับแต่ที่ได้แน่นอนเนี่ยคืออันนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจครับน่าสนใจน่าเติมนะครับผม35 บาทโอเคอยู่นะเดี๋ยวไปดูทางด้านของ69 บาทกันบ้างนะครับผม69 บาทได้แน่นอนครับ600 FIFA Point ปกติ ได้300 FIFA Point เนาะสำหรับ69 บาทนะครับผมคุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่นะไอที่บอกว่ารวมนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะทุกคนนะแต่ที่ได้แน่นอนเนี่ยน่าจะคืออันนี้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับซึ่งแค่ตรงนี้มันก็คุ้มแล้วทุกคนนะแต่ถ้าได้ไอ้พวกนี้มาด้วยก็น่าจะดีนะครับผมยังไงก็ต้องลองเติมดูเนาะเดี๋ยวยังไงต้องลองเติมดูนะครับผมแต่ตอนเนี้ยร้านเติมน่าจะปิดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของส่วนอื่นกันต่อก่อนนะครับผม มี pass step มาให้เติมอีกแล้วครับผมแต่รอบนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของตำนานครับผมเป็นได้ลุ้นตำนานนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเวลอนนะครับผมนะโอ้โห เดี๋ยวขอดู rate ก่อนดีว่ามันน่าเติมไหมก็ที่จะได้แน่ๆนะครับก็คือนักเตะ90บวกนะครับผม1คนแล้วก็แต้มรางวัล500นะครับไอ้แต้มรางวัล500นี่คืออะไรทุกคนอ๋อก็คือแต้มอันนี้ครับผมนะ500นะครับผมที่เราจะได้แน่ๆก็คืออันนี้นะครับผมแต่ว่าไอรอนนะครับผมนะ 1% เหมือนเดิมนะครับผมก็500 FIFA Point เลยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ครับผมเติม5 step นะครับผมเพื่อที่จะไปลุ้นเพื่อที่จะไปรับเวลอนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าใช้ FIFA Point ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมถ้าหากว่าเราจะก็คงน่าจะมาถึงได้แค่ประมาณ3 step เนาะแต่ว่ามันก็ยากครับที่มันจะออกเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ นี่ครับโปรโมชั่นด่วนมาอีกแล้วครับแต่รอบนี้นะครับผมไม่ได้มาเป็นแบบกระเป๋านะครับแต่ว่ารอบนี้มาเป็นแบบตั๋วนะทุกคนแล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เป็นแต้มนะครับผมเป็นแต้มโปรโมชั่นด่วนนะครับแล้วก็ตั๋วนิรภัยไอตั๋วนี้น่าจะเอาไปใช้ในการเปิดตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็โอ้โหรับสูงสุดถึง50ล้านเลยเหรอครับโอ้เปอร์เซ็นต์ดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาดูโฆษณากันด้วยนะทุกคนนะนี่ดู1ครั้งนะครับผมก็ได้ของเยอะอยู่นะนี่ครับผมก็ได้แน่นอนแล้วนะครับผมก็ได้อันนี้นะครับผมแล้วก็ไอตั๋วนิรภัย4ชิ้นนะครับผมนะดูได้1ครั้งนะทุกคนแล้วก็นี่ครับได้นักเตะการ์ดธรรมดานี้มาด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็ใช้300เพชรแดงนะครับผมในการซื้อนะครับก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับอันนี้ซื้อได้2ครั้งนะทุกคนก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ100เพชรแดงนะครับผมในการซื้อตรงนี้นะครับโอ้มีของเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับแต่ดูแล้วนะครับผมก็ ถ้าเราจะเอาตั๋วนะมันคุ้มนะครับผมแต่ว่าสำหรับเงินเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเนาะทุกคนเนาะมันแค่แบบ 900,000 อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ใช้ตั้ง 1,000 FIFA Point เลยนะครับผมแต่ถ้าคนที่จะมาเอาตั๋วนะครับก็เติมได้ครับผมแต่ว่าถ้าสำหรับเป็นสายฟรีหรือคนเติมน้อยที่ควรที่จะเติมถ้าเป็นคนที่เป็นสายเติมน้อยเนาะก็จะมีแพ็คนี้ครับที่น่าเติมนะ1อันนะครับผมแล้วก็สำหรับอันนี้ก็น่าเติมเหมือนกันครับผม500 FIFA Point อันนี้ครับผมก็ที่เราจะได้แน่นอนก็คือพวกนี้เลยครับผมโอ้โหว่าโอเคอยู่นะครับผมได้ของเยอะเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้แล้วกันนะว่าอันไหนที่น่าเติมบ้างนะครับผมก็จะมีอันนี้ครับผมนะอันแรกนะครับก็จะเป็น100 FIFA Point นะครับแล้วก็300 FIFA Point อันนี้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับอันนี้นะครับก็เปิดได้ฟรีๆเลยนะครับผมดูได้ฟรีนะแล้วก็แต่อันนี้ต้องใช้เพชรแดงนิดนึงนะครับผม600เพชรแดงนะแล้วก็มีที่น่าเติมนะครับก็จะมีแพ็คนี้ครับผม500 FIFA Point อันนี้นะครับที่น่าเติมนะแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นอันนี้ครับ 1,000 FIFA Point นะครับถ้าหากว่ามีงบมานิดนึงเนาะก็เข้าประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสุ่มอันนี้ให้ดูนะทุกคนเนี่ยครับผมมีแต้มอยู่12ผมมีตั๋วอยู่12ตั๋วครับผมเรามาลองดูกันครับว่าจะได้อะไรนะครับผมแต่ว่าดูแล้วนะครับผมน่าจะโอ้โห ก็น่าจะไม่รอดนะครับน่าจะไม่รอด2อันนี้นะครับผมก็ใช้10ตั๋วนะครับผมโอ้โหเมื่อไหร่ฟีฟ่า เขาจะแจกของให้เราคุ้มๆบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวลองเปิดกันดูนะครับผมอ่ะไปครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ50 50,000ครับโอเคครับประมาณนี้ครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมลืมพูดตรงไหนไปนะครับผมนะก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมนะยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย เอ็ง นั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม